ผัดเผ็ดมะระหมูสับ สูตรไร้มันไม่มีน้ำมันเลย แถมทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ ส่วนผสมกันก่อนเลยวัตถุดิบแน่นอนมีมะระอันนี้เป็นมะระจีนผมเอาไส้ออกแล้วเดี๋ยวผมหั่นให้ดูนะ แล้วก็เป็นพริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็หมูสับทำกันง่ายๆแบบนี้ พอดีวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นผมก็เจอมะระกับหมูสับมันเหลืออยู่ ก็เลยเอามาทำใครอยากจะเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปก็ได้แต่มาดูวิธีทำกันก่อนอันดับแรกเรามาดูหั่นมะระก่อน นะครับอันดับแรกเราต้องสำคัญที่สุดมะระนะเอาพยายามเอาไส้สีขาวออกเยอะๆเพราะว่าตัวไส้สีขาวเนี่ยค่อนข้างจะมีรสขมจะมีรสขมกว่าเนื้อส่วนสีเขียวเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบขมมากเนี่ยเอาสีขาวออกเยอะๆแล้วก็ หั่นเลยครับหนาประมาณหนึ่งเซนนะให้มาดูกันโดยประมาณหนาประมาณหนึ่งเซน บางไปมันก็กินไม่ดีหนาไปมันก็ขมเนาะบางไปเวลาผัดออกมาแล้วเวลาเคี้ยวมันก็จะไม่กรุบไม่กรอบเนาะฉะนั้นผมแนะนำว่าประมาณหนึ่งเซนกำลังดีครับนะ โอเค ทีนี้วิธีลดความขมในมะระอีกวิธีหนึ่งก็คือการล้างด้วยเกลือใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ ของผมอะตัวผมเองเนี่ยได้ทำอันนี้ออกมาร่วมกับชุมชนทำออกมาเป็นเกลือคาร์บอน ก็คือเวลาเขาทำเกลือนะครับพวกเกลือเกลือสินเธาว์เกลือภูเขาเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำที่มีความเค็มมาเคี่ยวจนได้เป็นเกลือทีนี้ระหว่างเคี่ยวไปที่ก้นกระทะมันจะมีลักษณะเกลือที่เป็นสีดำๆที่เป็นคาร์บอนธรรมชาติที่เกิดจากการเคี่ยวเราเอาตัวนี้มาใช้ล้างผักผลไม้แล้วเนื้อสัตว์มันจะดีมากเพราะว่าเกลือเนี่ยมันล้างผักผลไม้มันฆ่าเชื้ออยู่แล้วแต่พอเราเอาคาร์บอนเข้ามาด้วยเนี่ยคาร์บอนมันมีสรรพคุณในการดูดกลิ่นแล้วก็ดูดพิษใช่ไหมเหมือนเวลาเราท้องเสียเราต้องกินเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีมากผมเอามาล้างมะระช่วยลดความขมได้ดีมากเลยครับนอกจากจะแบบช่วยลดความขมแล้วยังลดกลิ่นได้ด้วยจะไม่กลิ่นไม่แรงมากเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าแบบโอ้โหตอนนี้ติดบ้านเลยใช้ตลอดล้างแบบจะแช่ก็ได้ใครอยากจะแช่จะแช่สักพักหนึ่งก็ได้นะครับมาเพื่อความปลอดภัยเนาะแบบปลอดจากสารเคมีถ้าถ้าเราล้างแบบเชื้อโรคอะไรปกติเนี่ยมันโดนน้ำเกลือแป๊บเดียวมันก็จะตายแต่ถ้าพี่จะล้างแบบกลัวพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยพี่ต้องแช่อย่างน้อยเนี่ยมีสักสามนาทีถึงห้านาทีถ้าแค่เอามาจุ่มๆผ่านเนี่ยพวกยาฆ่าแมลงหรือสารพิษอ่ะมันจะยังอยู่นะครับมันต้องแช่หน่อยนะเขาบอกอย่างพวกฟอร์มาลีนเนี่ยเขาให้แช่ตั้งสามสิบนาทีนะถ้าอยากจะเอาออกนะโอเคปะประมาณนี้ผมล้างจนหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมออกไปเทน้ำออกไปเทน้ำออกแล้วล้างน้ำเปล่ารอบนึงพอดีก๊อกอยู่ด้านนู้นถ้าไม่ล้างน้ำเปล่าเดี๋ยวมะระมันเค็มล้างน้ำเปล่ารอบนึงนะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว มะระเห็นไหมว่ามันไม่มีคาร์บอนดำๆติดเลยนะ ใช้งานง่ายๆเลยไม่มีคาร์บอนดำๆติดเลยอ่ะโอเค เรารอน้ำเดือดสักนิดนึงในน้ำเนี่ยผมก็จะไม่ใส่เกลือไม่ใส่แล้วเป็นน้ำเปล่าๆแต่เวลาลวกกันเน้นให้น้ำเดือดเยอะๆหน่อย นะครับแล้วก็เตรียมภาชนะใส่น้ำเย็นเอาไว้เวลาลวกเสร็จแล้วเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับวันนี้เราใช้หม้อสแตนเลสขนาดยี่สิบสี่เซนติเมตรแบรนด์เชฟบุ๊กตัวนี้หนา ศูนย์จุดหก มิลมันจะทำให้กระจายความร้อนได้ดีเวลาลวกผักออกมาเนี่ยไม่ดำเลยเพราะว่ามันจะร้อนสม่ำเสมออ่าดูนะเนี่ยเดือดๆแบบนี้นะครับใส่มะระลงไปเลยไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรเลยครับเดี๋ยวดูถ้าหม้อมันหนาพอมันอมความร้อนอยู่นะลวกผักออกมาสีสวยไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไรได้เลยครับปิด ปิดฝาไปเลยครับยิ่งให้มันสุกเร็วเท่าไหร่ร้อนเร็วเท่าไหร่มันจะทำให้ผักเรายิ่งสีสวยเท่านั้นปิดฝาแล้วถามว่าบางคนบอกโอ๊ยต้องลวกนานแค่ไหนครับเชฟ รอดูเลยครับน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งพอเพราะเราต้องไปผัดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องลวกนานเกินไป นี่แหละครับผมพอน้ำเริ่มกลับมาเดือดนะครับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเนี่ยมาแล้วกลับมาเดือดแบบนี้ก็พอเลยครับผมตักขึ้นได้เลย ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นได้เลยนะครับผมเอาละอย่างนี้ได้เลย อ่า ไม่ต้องกลัวว่าถ้ามันยังไม่สุกดีไม่เป็นไรครับเราเอาไปผัดอยู่แล้วอันนี้เราแค่ต้องการลวกหนึ่งคือการลวกแบบนี้จะลดความขมไปได้เยอะเลยครับเพราะว่าความขมนี่จะออกไปในน้ำที่เราลวกนะแล้วก็ทำให้มะระสีสวยมากขึ้นเวลาผัดออกมาไม่กระดำกระด่างเวลาผัดเสร็จก็จะสุกทั่วกัน นะครับเอามาน็อกน้ำเย็นแบบนี้แล้วอย่าแช่นะครับไปถ่ายน้ำออกเลยนะครับพอมะระหายร้อนเอาน้ำออกเลยถ้าแช่ไว้มะระจะเละครับ ได้มะระแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดกันง่ายๆวันนี้ผมจะผัดแบบผมไม่แนะนำให้ผัดแบบแกงกะทินะเพราะว่าแกงกะทิเนี่ยมันจะมีหวานถูกไหมถ้าคุณผัดมะระให้มีรสชาติเครื่องปรุงมีรสชาติหวานเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามะระมันขมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะผัดอารมณ์เหมือนแบบ คล้ายๆชูชีแบบไม่ใส่กะทิอะแบบชูชีโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาพริกแกงเนี่ยลงไปผัดกับกระทะเลยเอาเนี่ยพริกแกงเผ็ดลงไปผัดเลยวันนี้ผมใช้กระทะแบรนด์แฮปปี้คอขนาดยี่สิบแปดเซนติเมตรไม่ต้องกลัวมันติดครับมันไม่ติดครับเนี่ยดูดิไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรมันก็ไม่ติดครับ เอาพริกแกงลงไปยีกับกระทะให้มันหอมเหมือนเหมือนเอากะปิไปเผาอะคุณผู้ชมให้มันหอมก่อนนะเนี่ยเรายีกับกระทะไปเลยพี่จะได้กลิ่นหอมๆขึ้นมาเลย แต่พี่ระวังอย่าให้มันถึงขั้นไหม้นะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงคลุกคลิกแบบนี้คลุกคลิก เป็นการผัดแบบไร้มันเหมือนที่เราบอกไปตอนต้นนะนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีกะทิก็เวลาปรุงก็ไม่ต้องน้ำตาลเลยอารมณ์แบบเหมือนพวกผัดผัดเผ็ดหมูป่าอะไรอย่างนั้นเลยครับที่ไม่ออกหวานไม่มีกะทิไม่มีนมอ่ะ แบบเนี้ยคล้ายๆเออจริงๆแล้วก็คล้ายๆแกงป่าได้เลยนะ เพราะแกงป่าบางสูตรเขาก็ใช้พริกแกงอย่างนี้แหละเนี่ยไอ้รสชาติแบบเผ็ดร้อนแบบแกงป่าเนี่ยมันจะเข้ากับความเป็นมะระได้ดี นะครับเรายีลงไปให้มันหอมก่อนแต่ถ้าพี่ใช้กระทะทั่วไปมันติดเนี่ยพี่ก็อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงตอนยีนะเดี๋ยวมันจะไหม้อ่ะคราวนี้ผมเดาะน้ำลงไปอีกนิดนึงอ่ะเหยาะเหยาะชาวบ้านภาษาชาวบ้านติดมาเขาเรียกเดาะ เหยาะน้ำลงไปเอาหมูลงไปรวนเอาหมูสับลงไปรวนให้เข้มข้น ถ้ามันแห้งก็เหยาะน้ำลงไป เหมือนการทำพวกผัดเผ็ดหมูป่านะ ผัดเผ็ดปลาไหลอะไรเงี้ยแบบชาวบ้านอ่ะไม่ใส่กะทิอ่ะแบบทางอีสานอย่างเงี้ย โอ้โหสะใจเนี่ย ดูดิดูดิ ดูความเข้มข้นมันดิน่ากินไหม นะครับไม่เอาน้ำตาลเลยนะ ถ้าทำมะระใส่น้ำตาลนี่มะระขมปีเลย รสรสหวานมันทำให้เรารู้สึกเวลาเรากินอะไรหวานๆเราไปเจออะไรขมๆแล้วรู้สึกมันขมมากขึ้นไง งั้นเราไม่เอาน้ำตาลเลยตรงนี้ ให้มันมีน้ำขลุกขลิกหน่อยน้ำมันจะระเหยเร็วแล้วก็ถือว่าดีด้วยไม่มีน้ำมันอันนี้ก็เป็นไร้มัน น้ำคุกคิกคุกคิกนิดนึงผมเติมน้ำไปหน่อยนะเดี๋ยวมันแห้ง ครับผมหลังจากนั้นผมใส่มะระแล้วครับผมผมบอกเลยไงว่ามะระไม่สุกก็ไม่เป็นไรเห็นไหมเพราะเราต้องมาผัดอีกรอบหนึ่งเงี้ย ดูดิสีสวยไหมหลังจากที่เราลวกไปแล้ว หม้อสำคัญครับหม้อหนากระจายความร้อนดีแล้วก็หม้อสแตนเลสอ่ะมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับพวกความเป็นกรดเป็นด่างมันเลยไม่ทำให้ผักเราเปลี่ยนสีนะพวกหม้อสแตนเลสเนี่ยอ่ะผมปรุงรสง่ายๆครับผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กสักหนึ่งช้อนชาพูนๆอย่างนี้ ตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดทำเมนูไหนก็อร่อยครับปรุงง่ายๆเลยมันทำมาจากน้ำซุปคุณผู้ชมมันจะครบรสมันจะไม่ใช่เค็มอย่างเดียวอันนี้เราใส่ไปแค่นี้ก่อนแล้วเราชิม แล้วเดี๋ยวเราชิมนะครับเพราะว่าพริกแกงมันมีความเค็ม ถ้ารู้สึกว่าพอดีแล้วก็ได้เลยถ้ารู้สึกว่าเค็มไปก็เติมใครอยากจะเติมพริกเติมใบมะกรูดอะไรได้หมด วันนี้ผมไม่มีเครื่องอะไรเลยครับเพราะเป็นเมนูล้างตู้เย็นก็ออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวรอให้น้ำมันงวดๆหน่อยนะมันคุกคิกคุกคิกน้ำงวดหน่อยก็อร่อยเลย อืมยังไงมันจะเหมือนมันจะเหมือนแกงป่าแห้งอะเนาะ ถ้าใครอยากได้เผ็ดร้อนนี่โหจัดใบกะเพราไปนี่ก็ได้นะ เรียบร้อยถ้าใครอยากให้แห้งกว่านี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะงวดนะครับแต่ว่าผมจะชอบแบบขลุกขลิกขลุกขลิกแล้วก็เอาน้ำไว้คลุกข้าว ตัวนี้เรียบร้อยนะครับรสชาติเผ็ดร้อนเนี่ยโหเข้ากับมะระได้ดีมากเลยแล้วก็ไอตัวน้ำอ่ะเราเอาหมูสับลงไปรวนตั้งแต่แรกอ่ะน้ำมันจะมีความหวานไงคุณผู้ชม เนี่ยง่ายๆมะระผัดเผ็ดมะระหมูสับ ดูดิ ใครชอบมะระต้องโดนปกติมะระจะไม่ค่อยอยู่ในเมนูจัดจ้านใช่ไหมลองดูลองดู ลองกันดูพี่รับรองเลย ความเผ็ดของพริกแกงนี่รับรองว่าตัดกับรสเผ็ดมะระได้ดีสุดๆหิวนะกลืนน้ำลายไปด้วยนะไข่เจียวอีกอันนึงนะคู่กันจบจบจบเลย จบจบกันเลยคุณผู้ชม อ่ะ โอ้โหอย่ามัวแต่ดูเพลินกดไลค์กดแชร์ไปเลยกดไลค์กดแชร์ไปเลยถ้าจะน่ากินขนาดนี้ก็ ดูดิเหมือนจะน้ำจะเยอะไม่เยอะเลยขลุกขลิกเองนะ กดไลค์กดแชร์เลยจ้ะสายมะระห้ามพลาดเลยจ้ะผัดเผ็ดมะระหมูสับเราก่อนจะไปคุยกันต่อแป๊บเดียวให้ดูกระทะนิดเดียวตัวนี้กระทะแฮปปี้คอขนาดยี่สิบแปดเซนติเมตรเมื่อกี้เราผัดพริกแกงเหมือนจะติดใช่ไหมเอามาดูแคบๆเป็นไง ดูเลย สุดยอดไม่มีเลอะอะไรเลยนะครับแจ๋วๆกันไปเลยอ่ะเสร็จแล้วครับ ผัดเผ็ดมะระหมูสับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูเมนูต่อๆไปด้วยนะครับผงปรุงรสแบรนด์เชฟบุ๊กทำเมนูไหนก็อร่อยจะเป็นต้มจืดผักผักใส่แกงนะครับผมหรือว่าจะเอาไปหมักเนื้อสัตว์ก็ได้อร่อยแน่นอนใส่ข้าวผัดก็ยังอร่อยเลยทอดไข่เจียวก็ปรุงแค่ผงปรุงรสก็อร่อยเลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าความพิเศษของผงปรุงรสของเรานั่นก็คือไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดแล้วเราปลอดภัยแน่นอนมีอย.ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยคุณจะปรุงอาหารให้อร่อยได้ง่ายๆขึ้นถ้ามีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊คครับและใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ